ใกล้ถึงวันแม่แล้ว กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ขอเชิญทุกท่านร่วมฉลองเทศกาลวันแม่ ในงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ งานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดผ้าทอไทย สายใยแห่งพระเมตตา สร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืน โดยจะเริ่มจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานี ภายในงานมีสินค้า โอท็อป ที่น่าสนใจมากมาย อาทิ โซนศิลปิน โอท็อป โซนผ้าไทยใส่ให้สนุก โซนตลาดกลางเส้นไหม และเส้นใยธรรมชาติ การจัดแสดงจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และหน่วยงานภาคี การจัดจำหน่ายสินค้า โอท็อป ทั้ง ห้า ประเภท และ โอท็อป ชวนชิม รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ตลอดทั้ง เก้า วันของการจัดงานค่ะ